สวัสดีค่ะป้าแต๋วค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าแต๋วจะมาอัปเดตคลิปให้ดูนะคะ วันนี้ป้าแต๋วมีคลิปให้ดูหลากหลายค่ะ มีคลิปพาลุงชายไปหาหมอ พาลุงชายไปกินก๋วยเตี๋ยว พาลุงชายไปซื้อเครื่องเขียนค่ะ แล้วก็มีนักเขียนมาเยี่ยมมาเยียนป้าแต๋วทำหนังสือห่อหนังสือ ยังไงก็ตามไปดูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ดีครับ
วันนี้พาลุงชายมาทำกายภาพอีกค่ะ เลยพาลุงชายมากินราดหน้าค่ะ มากินราดหน้าด้วยกันไหมคะ ร้านนี้อร่อยนะคะ อยู่ในซอยจรัญ35 เข้ามาทางจะออกตลิ่งชันนะคะ นี่นะคะ อันนี้พาลุงชายมากินราดหน้าค่ะ มีอาหารหลายอย่างนะคะ อันนี้ไส้กรอกค่ะ
กินราดหน้าด้วยกัน กินไม่กินนี้หิวนะคนเดียว
ลุงชายกินคนเดียวเดี๋ยวลุงชายท้องอืดนะลุงชาย
อร่อยครับอร่อย
เจ้านี้ก็เป็นเจ้าประจำของลุงชายอีกเจ้าหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จพาลุงชายซื้อขนมปังอีกค่ะ ของโปรดลุงชาย ที่ปากซอยวัดลวกนะคะเนี่ย ไอ้จรัญ33จะไปซื้อขนมปังไอ้ขนมปัง เขาเรียกอะไรนะป๋าขนมปังปอนเหรอ
บางปอนนี่ทำใหม่ๆ
จะไปซื้อขนมปังปอนที่ทำใหม่ๆเขาบอกหมดก็เลยได้อันนี้มาค่ะ เขาเห็นป้าแต๋วเป็นคนใต้เลยแถมมา100 เดียวได้ถุงเบ้อเร่อเลยค่ะ ทำกายภาพเสร็จ พากินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จซื้อขนมปังมาให้อีกค่ะ อาหารลุงชาย อ่ะลุงชายจะให้ถ่ายอะไร นี่นะ มีขนมลุงชายอยู่นี่
ลงทุน ควักกระเป๋า ซื้อมานี่
<laughs> ลงทุนควักกระเป๋าที่ไหนกระเป๋าแต๋ว
ควักกระเป๋าแต๋วเอานี่ลงทุนมา
<laughs>
นี่นะครับบอก 1,000 กว่าบาท
<laughs> ไปซื้อเครื่องเขียนกับคนขี้เหนียว ไปกับป้าแต๋วป้าแต๋วเจอไปอีก1,000 กว่าบาทค่ะ นี่ค่ะหมึก นี่คือหมึก
หมึกเหลือง
นี่คือปากกา ปากกาได้มา3ชนิดได้ผูกกันมา3ด้าม หมดไป1,000 กว่าบาท
ปากกานี่แพง
แพงอันไหน
อันเนี้ย
อ๋อแพงอันนี้
มานี่แพง
700 กว่าบาทอันเนี้ยโหลนึง700 กว่าบาท
พี่ยังคิดเรื่องไม่ออก
เดี๋ยววันนี้ป้าแต๋วจะมาทำรวมเล่ม25 บาทให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะรวมเล่มอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะรวมเล่ม25 บาทนี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้อย่างนี้ วิธีรวมป้าแต๋วก็จะเอาเล่มเล็กๆอย่างนี้ค่ะมารวม เล่มละ15 บาท2 เล่มป้าแต๋วก็มาฉีกปกออกอย่างนี้เหมือนกันค่ะ ฉีกปกออกแบบนี้ แล้วก็เอามาประกบกันอย่างนี้ค่ะแล้วก็ไปใส่ปก ฉีกปกออกเนี้ยค่ะแล้วก็ไปใส่ปก แล้วก็สายกาว ก็จะได้เป็น25 บาท เนี่ยค่ะ ปกติมา2 เล่ม30แต่อันนี้ป้าแต๋วรวมแล้วเป็น2 เล่ม25ค่ะเพราะเดี๋ยวนี้เล่มเล็กๆนี่ไม่ได้ทำแล้วค่ะเพราะทำไม่ได้ต้นทุนมันสูงขาดทุนค่ะ เนี่ยค่ะทำเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ ใครสนใจก็หาอ่านได้นะคะ มีเยอะค่ะ ตามร้านหนังสือตามเอเย่น ตามหนังสือต่างจังหวัดหรือตามเซเว่นก็มีค่ะ เดี๋ยวป้าแต๋วจะรวมให้ดูนะคะ นี่นะคะป้าแต๋วฉีก เล่มเล็กๆนิยายจะมาทำนิยายรวมเล่มฉีกให้เสร็จก่อนค่ะ นี่ค่ะฉีกตั้งนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะจัดไฟค่ะ ป้าดอน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาฉีกหนังสือช่วยกันค่ะ งานหลักป้าแต๋วกับป้าดอนค่ะ <laughs> ไม่เคยมีวันหยุดโควิดก็หยุดไม่ได้ขายไม่ได้ก็ต้องทำค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวฉีกค่ะฉีกเก็บแล้วนี่ไขว้ก็ไขว้เสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ไขว้เพิ่มเดี๋ยวก็จะส่งไปสายกาวค่ะ
ออกมาไม่สวย
ลุงชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าเตรียมวิ่งครับ
ลุงชายเตรียมจะกลับบ้านค่ะใส่รองเท้าแล้วเตรียมวิ่งเลยค่ะ พอดีวันนี้ลุงชายไปหาหมอทำกายภาพมาค่ะ นี่นะคะที่ป้าแต๋วบอกว่าทำที่ลุงชายเขียนปกทำปุ๊บทำอะไรเนี่ยค่ะออกมาแล้วค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะเนี่ย จะมองเห็นไหมเอ่ย
อันนี้รวมเล่ม20
ตรงนี้ที่เป็นรวมเล่มอะค่ะ
นี่ทำให้เขาดูอันนี้
นี่นะคะ ที่วันนั้นที่ทำสั่งสีสั่งอะไรอะค่ะ เนี่ยค่ะ
ไม่ใช่นี่หนังสือนี่ มี20 บาท เสร็จแล้วใช่ไหม
อันนี้เป็น20 บาทไม่ทราบมองเห็นเปล่านะคะ
20 บาท อ๋อนี่
เนี่ยค่ะอันนี้จะออกในเดือนหน้า เดือนมิถุนาค่ะที่ป้าแต๋วบอกอะค่ะ
เนี่ย
แล้วก็อันนี้ที่เนี่ยค่ะอันนี้ที่ว่าลุงชายสั่งสี ที่ป้าแต๋วอ่านอยู่นะอย่าซ่ากับผี ไม่ใช่อย่าซ่ากับผีซ่ากับผี ก็ซวยดิ แล้วก็คนย่างไฟเนี่ยค่ะที่ลุงชายสั่งสีวันนั้น ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็หลับทับศพที่ว่าเขียน หัววันนั้นนะคะ อันนี้ก็ ปลัดซ่า อันนี้ก็เข็นครกขึ้นเขา อันนี้โลกเสมือนเฉือนรัก บ้านหลอน เล่โจร เนี่ยค่ะออกมาเป็นปุ๊บเป็นแผ่นๆก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้ป่าไม่ต้องยกป่าไม่ต้องยก นี่จ้ะจะเป็นอย่างนี้ ฝีมือลุงชายเลยค่ะเนี่ย สุดยอดคือชายชาตรี มือหนึ่งในพันดีสารค่ะ อยู่คู่กับพันดีสาร
มือข้างเดียวอะ
บาปเท่านาน <laughs> นานเท่านานมือหนึ่ง ลุงชายบอกว่ามือหนึ่งมือข้างเดียว มือหนึ่งมือเดียว เหมือนขับรถมือเดียวอะค่ะมือต้องจับประตูไว้ เพราะรถมันเก่า
ได้ยัง
โอเค ได้ อันนี้ก็ปุ๊บ
อะไร
20 บาทที่เป็นรวมเล่ม แต่ป้าแต๋วจะออกแค่เดือนละ2เล่มค่ะ
นี่หลากหลาย
ออกแค่เดือนละ2เล่ม
คนเขียนหลายคน
อันนี้คือเอามารวม นี่นะคะ คลิปนี้ป้าแต๋วก็จะมีคลิปหลากหลายค่ะแล้วก็จะมีนักเขียน คนหนึ่งมาเยี่ยมมาเยียนพันดีสารค่ะ คือคุณกฤษ
สายเทวา
ลุงชายก็ตั้งฉายาให้กฤษซ้ายเซวาค่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวป้าแต๋วจะ อัปเดตให้ดูนะคะ
ตอน
หนูมีมือถือส่วนตัวด้วยแต่มัน
คลอดใหม่ๆนะ
ค่ะวันนี้มีคุณกฤษนักเขียน
อีกสิที่ทาง
คุณกฤษนักเขียนคุณกฤษสิทธิคามค่ะนักเขียนคนหนึ่งของทีมพันดีสารค่ะ
ครับผม
คุณกฤษสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวจะเอาไปลงนี้
ครับ
นี่นะคะเป็นนักเขียนคนหนึ่งในทีมค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะป้าแต๋วก็ต้องเขียนบิล เนี่ยค่ะเขียนบิลในลักษณะนี้ เขียนบิลที่ส่ง ว่าร้านไหนเราจะส่งเท่าไหร่อะไรกี่เล่ม นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ เขียนใบแปะห่อ นี่คือเราเตรียมเอาไว้ค่ะ เตรียมเอาไว้ห่อแล้วก็เย็บ เราก็เขียนเป็นภาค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 ไปอะค่ะ เพราะว่ารถที่เขาไปส่ง เขาจะมีสายส่งภาคไหนภาคไหนอะค่ะเราก็เขียนเบอร์รถไว้ให้เขาด้วย สยามกีฬาก็รับส่ง นี่นะคะป้าแต๋วก็เขียนหมดแล้วทุกภาคเนี่ยค่ะอย่างภาคเหนือ ภาคเหนือก็เบอร์5 นี่นะคะ อย่างเบอร์5นี่เบอร์5ก็ของสายเหนือค่ะ สายเหนือที่ไป พิษณุโลกอุตรดิตถ์แพร่ อันนี้ก็สายลำปาง ลำพูนเชียงใหม่ ก็เบอร์4ค่ะ อันนี้ของเทพ อันนี้ก็สายภาคตะวันออก ชลบุรี ตราดจันทร์ทางโน้นค่ะ เบอร์6ก็สาย เพชรบูรณ์ อันนี้เบอร์9เบอร์9ก็สาย พวกภาคตะวันออกพวกสระแก้ว บ้านนา เบอร์10ก็สายภาคกลางค่ะ เบอร์2สายอีสาน เบอร์1สายใต้อย่างนี้ค่ะเราก็เขียนเบอร์ให้เขา เนี่ยค่ะก็อย่างเนี้ย เนี่ยค่ะ ป้าแต๋วก็ต้องทำหมดทุกเบอร์เลยค่ะ แล้ว หนังสือเราก็ต้องไขว้ไว้อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะห่อเด่นหนังสือยังมาไม่ครบค่ะ เดี๋ยวถ้าหนังสือมาครบแล้ว เดี๋ยวป้าแต๋ว ห่อแล้วป้าแต๋วจะอัปเดตให้ดูอีกทีค่ะ นี่หนังสือที่ป้าแต๋วทำไว้กับป้าดอน นี่เตรียมแล้วค่ะเตรียมส่งห่อ นี่นะคะ ค่ะพอเขียนบิลเสร็จป้าแต๋วก็จะต้องมาจัดเนี้ยค่ะจัดแต่ละร้าน ที่เขาสั่งเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็จัด ห่อค่ะ10นี่นะคะเราก็จัด แล้วก็แพ็ค 5ใหญ่10 ใหญ่10เล็ก นี่ค่ะ เราก็ต้องเนี่ยค่ะ เราห่ออย่างนี้หนังสือจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ที่เราทำเสร็จแล้วเราสายกาวเสร็จเนี่ยค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คือคำพอง ที่เราสายกาวมาเสร็จแล้วค่ะ ส่วนการ์ตูนเราก็ไฟอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่การ์ตูน20 บาทค่ะ แล้วเราก็ห่อเป็นอย่างนี้ค่ะนี่เราส่งเอเย่นต่างจังหวัดนะคะ เป็นนี้ค่ะ ที่ป้าแต๋วนั่งเขียนบินวันนั้นนะคะ แล้วเราก็ห่อเป็นอย่างนี้ว่าร้าน ทางร้านหนึ่งร้านหนึ่งจะสั่งอะไรบ้างเราก็ห่อเป็นอย่างนี้ค่ะ ห่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะแพ็ค นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้คลิปจะมีคลิปหลากหลายค่ะ เดี๋ยวป้าแต๋วจะปล่อยคลิปนี้จะมีคลิปหลากหลายค่ะ เดี๋ยวช่วยป้าดอนจับก่อนค่ะ เครื่องก็ต้องลุ้นค่ะ แก่ตามวัย แล้วเราก็ทากาว นี่ค่ะ คลิปนี้ป้าแต๋วก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าแต๋วกับป้าดอนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าแต๋วกับป้าดอนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ